ประสบการณ์ขนตูดลุกในค่ำคืนที่มืดมิด ในสถานที่ที่เรียกว่าปั๊มน้ำมัน และใครก็ไม่รู้เอากล้วยมาวางไว้ตรงนี้ ผมรู้สึกสงสัยเป็นอย่างยิ่ง ผมเลยเดินไปเหยียบกล้วย โหดูจากในกล้องนี่เสื้อกูโคตรขาวแบบโอโมอะลูกค้ารายใหม่มาถึงแล้ว ไหนลูกค้า สวัสดีครับ คุณลูกค้า อะไร อะ Alien and UFO
Around the city, we advise everyone to stay inside and be safe.
แจ้งเตือนเจอเอเลี่ยนเหรอ Breaking news ลูกค้าครับอยู่ไหนครับเนี่ยลูกค้ามึงอยู่ไหนเนี่ยมึงเดินเข้ามาแล้วเนี่ย อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยไม่ได้เลยไงครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยยังไงไม่รู้เมื่ออยู่ใน Roblox ที่มีขึ้นว่า horror นะลูกค้าไปไหนอะ เมื่อกี้ก็เข้ามาไม่ใช่หรอ หลังจากนั้นคุณลูกค้าก็หายไปไหนก็ไม่รู้เว้ย เชยไอ้หน้ารอลูกค้าต้องการความช่วยเหลือแล้วผมต้องทำยังไงอะ กดตรงนี้เหรอ อ๋อกดตรงนี้กดใช้เพื่อเช็คเงินไหนดูซิทั้งหมด 90,000 ครับ ดีมากดีครับแล้วเจอกันใหม่นะผมยินดีต้อนรับครับ มันจะบอกว่าขอบคุณที่ใช้บริการไม่ใช่เหรอวะสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะให้ผมช่วยเลือกให้หรือเปล่าครับผมรู้สึกอยู่คนเดียวแล้วมันเปล่าเปลี่ยวจังเลยอะผมเลยจะมาเดินกับลูกค้าด้วยละกันนะ เอาคุณลูกค้าเอ้า มึงซื้อบางอย่างเนี่ยลูกค้า คุณลูกค้าครับเอามึงซื้อตอนไหนเนี่ยลูกค้าคนนี้
Hello.
สวยเอาไป 20 บาทพอครับผมเอามาแค่20
Did you hear about those aliens?
บาทพอครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ เอ๊ ค่ำคืนนี้ก็เปล่าเปลี่ยวมืดมิด มืดจังเลย <laughs> ทำไมตอนนี้มึงไม่ติดไฟสักหน่อยวะ มันรู้สึกมืดนะร้านนี้ต้องแจ้งผู้จัดการ เฮ้ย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  เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ กูสงสัยเหมือนกันเสียงอะไรอ่ะ ยังไงก็ตามทำไมครับ คว้าเสบียงจากด้านหลังและเก็บของบนชั้นวางโอเค กูทำอะไรเนี่ย เติมอ๋อเติมสล็อตเหรอเติมของให้เต็มหมดได้เลยอ่ะเติมหนึ่ง เอาตรงนี้ด้วยเหรอไม่เห็นเมื่อกี้เติมสอง เอ้า อ๋อหรือว่าอ๋อ ขอไปครับผู้จัดการครับพอดีผมเพิ่งทำงานวันแรกอะครับต้องไปเอาของจากหลังร้านก่อนสินะ โอ้ประตูมึงเปิดเหมือนแบบเว้ย เหี้ย โอ้ยผมมาก็เอาเลยอะครับคุณเอ็นเล่นคุง เพลงเปลี่ยนเลยกู เอากล่องใช่ไหมเอากล่องแล้วก็ไปวาง ไปวาง <laughs> ระแวงหลังจังเลยครับผมกลัวจะโดนเข้าข้างหลังจังครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปหยิบของจากด้านหลังเพื่อมาเติมของข้างหน้านี่นะตรงเคาน์เตอร์ เขาเรียกว่าที่วางของมาว่าแต่เมื่อกี้คุณเอเลี่ยนเขาไม่เข้าประตูมาดีๆเขาต้องวาบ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  ทำไมเขาต้องวาบเข้ามาด้วยล่ะ แปลกแฮะคุณเอเลี่ยนคุง มึงอย่าแอบอยู่หลังประตูนะกูยิงนะ ขู่ไว้ก่อนถึงจะไม่มีปืนโอเคเติมเหลืออันสุดท้ายละ ลูกค้าเข้ามาแค่2 คนทำไมแม่งหยิบเป็นเหมือนแบบ ไปทำบุญงานบวชอะไรไปแจกของงานบวชอะทำไมผมต้องรู้สึกเกร็งเท้าด้วยวะ <laughs> ทำไมต้องเกร็งเท้าในชีวิตจริงด้วยนะ เป็นเพราะอะไรกันนี่ โอเค ถุงเท้าเสร็จแล้ว <laughs> ถุงเท้าอะไรคือถุงเท้าครับพี่ฮะ ไหนถุงเท้ากูเห็นแต่ซองขนม แล้วไงต่อ ผมต้องทำแบบ อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้าสุดสวยครับไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับผมเดินตามนะครับผมช่วยดูหลังให้นะครับคุณก็ช่วยดูหลังผมด้วยนะกันนะ <laughs> รู้สึก แถวนี้มีเอเลี่ยนหลุดออกมาครับ <laughs> เอเลี่ยนหลุดออกมา นึ่งพูดเหมือนสัตว์ป่าเลยไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเลือกอะไรยังหรือครับเลือกอะไรยัง คอเป็นอะไรเนี่ย
Hello.
เอาละครับสวัสดีครับ โอเคมึงแค่เดินผ่านมันก็หยิบของด้วยนะไม่ทราบว่ามีอะไรซุกในกระเป๋าหรือเปล่าเนี่ยแต่ช่างมาเถอะผมให้ฟรีๆแล้วกันนะ
Thanks.
ถือว่าทำบุญทำทานรู้สึกเสียๆตรงนู้นยังไงก็ไม่รู้นะอุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อต้องทำความสะอาดต้องไปหยิบของมาทำความสะอาดใช่ไหม ฉันควรทำภารกิจกลางคืนให้เสร็จ ได้เลย เดี๋ยวเรากวาด พื้นเสร็จปุ๊บแล้วก็คงได้กลับบ้านนั่นแหละคืนนี้ก็ เสียงอะไรมันวิ่งวะ เมื่อกี้ ทุกคนได้ยินหรือเปล่าแต่ผมได้ยินนะเมื่อกี้ มันเหมือนวิ่งวิ่งวิ่งเหลืออีก5 จุดเหรอ โอเค เราทำความสะอาดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็กลับบ้านไปเล่นเกมนอนเลย รู้สึกชีวิต happy จังเลยนะกวาดพื้นเสร็จอาจจะไม่ happy ก็ได้นะอาจจะมีอะไรมาเซ็ตหย่อสูตรต่อ2ห่อ4ห่อไส้ไข่อะไรอ่ะมันพูดว่าไงวะก็ลืมละมีใครดักอยู่ข้างในหรือเปล่าอาจจะมียานาไนก้าอยู่ข้างในก็ได้นะทุกคนตามมุกไอ้นี่ได้ปะยานาไนก้าอะไรนั่นน่ะ ที่มันนั่งอยู่บน เก้าอี้ไม้ใช่ไหมแล้วมันก็แบบเปิดเสื้อไปข้างหนึ่งเงี้ยแล้วแบบมานี่สิจ้าพ่อหนุ่มอะไรเงี้ยอุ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 ้ยโอ้เสียงโทรศัพท์ต้องไปรับโทรศัพท์นี่นาไหน โทรศัพท์ <laughs> ใครกันที่โทรมาดึกดื่นขนาดนี้ไหนใครวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ 안녕하세요 เอโล นี่ฮาว พวกเขาอยู่ที่นี่ พวกเขา ชิบหายแล้วกูโดนแก๊งไป <laughs> ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ข้างในไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม อยู่ข้างในที่ไหนอย่าเชื่อรัฐบาลเดี๋ยวก่อนคุณไปถึงอะไรอ่ะ แต่ว่าถ้าเราพูดต้องยกคออย่างนี้ด้วยอินเดียกึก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 โทรศัพท์วางสายโอเคไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอย่าเชื่อฟังรัฐบาลเงินเลยว้ายยังไม่ ว้ายหยุดก็โผล่มาเอ้ยโอ้ยเมื่อกี้คุณลูกค้าหักคอกูเลยแบบคุณลูกค้าแบบ งัดแบบซูมเข้าไปในหน้ามันอะเมื่อกี้ โอเคไปที่ทีวีไงต่ออะกูอยู่ที่ทีวีแล้วเนี่ย เฮ้ยเชี่ยไม่เงย <laughs> Breaking news
Emergency broadcast.
โอ้ยฉุกเฉิน broadcast เฮ้ยอะไร
The government has just announced that.
UFO แบบบินรอบๆเมืองเพื่ออะไร อะไรอ่ะและเพื่อรายงานใครก็ตามที่ แพร่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้พวกเขา อ้าวแล้วกูต้องเชื่อใครกันแน่เนี่ยห้ามเชื่อจากรัฐบาลอีกเอ้าเฮีย กูต้องเชื่อใครเชื่อตัวเองไงเชื่อมั่นในตัวเอง อ้าว night two ก็คือคืนที่สองใช่ไหม โอเค แม่ง กูดูว่าแบบว่าคืนเดียวจบ แม่งสองคืนหลายคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า3-4 คืน6 คืนสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบคุณลูกค้าเฮ้ยมันของตกนี่นะเก็บขึ้นมาสิ เอ้าเก็บไม่ได้สวัสดีครับคุณลูกค้าทำไมลูกค้าไม่มากันเยอะๆล่ะครับผมรู้สึกแบบไม่ค่อยปลอดภัยเลย ทีหลังคุณลูกค้าช่วยพาเพื่อนๆมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามาเดินแล้วก็เอาอากาศออกซิเจนที่นี่ไปแล้วมึงก็จ่ายเงิน <laughs>
Just these, please.
ทำไมเสียงแม่งอย่างกับหุ่นยนต์แล้ววะ อ้าว กูไปด้วยดิในนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงไม่รู้อะเฮ้ยเปิดประตู เฮ้ยหรือว่า ข้างนอก ก็เลยพูดเลยข้างนอกอาจจะอันตรายกว่าก็ได้นะ ที่จริงไอ้พวกลูกค้าพวกเนี้ยมันก็คือ พวกเอเลี่ยนนั่นแหละที่มันปลอมตัวเข้ามาซื้อขนม ผมว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า คิดเองเออเองแล้วมึงก็เดินซอกเดิมมึงไม่เดินตรงนี้บ้างหรอครับพี่ ให้กูเดานะต้องมีโค้กอย่างน้อย1 ขวดที่มึงซื้อเนี่ย
Hello.
<laughs> กูว่ามึงซื้อมามีทุกคนเลย กูว่าพวกขี้นั่นแหละคือ
Thanks.
เอเลี่ยน เชื่อผมป่ะทุกคนถ้าเชื่อนี่กดไลค์ด้วยครับถ้าใครไม่เชื่อก็กดไลค์ด้วยนะครับ เอาหายไปแล้วหายไปแล้วอย่าปล่อยฉันไว้คนเดียวสิ ชิดมุมละ จะมามุมไหนเตะนะ ผมมีขวดโค้กนะ อะไรอะ Check the bathroom คือกูต้องทำอะไรเนี่ยเอาออกเหรอ ขอโทษห้องน้ำปิดโอเค ก็คือตอนนี้ห้องน้ำซ่อมเสร็จแล้ว โอ้โหแล้วเอากี่อันเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ อะไร อะไรคุณภาษาจีนเมื่อกี้อะไรคุณภาษาจีน พวกเขาได้ยินเราพวกเขาอยู่ที่นี่พวกเขาอยู่ที่นี่เชื่อสิพวกเขาอยู่ที่นี่ ไม่เคยออกไปข้างนอกโลกกำลังถูกยึดครองไม่เคยออกไปข้างนอก มีวัตถุ <laughs> อยู่บนท้องฟ้า แล้วกูต้องทำไงกับหนู โอ้ฮะ เอ้ยนี่หนูนะไม่ใช่มดมึงเอานิ้วบี้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอ้ยกูว่าตัวกูเนี่ยอันตรายยิ่งกว่ามนุษย์ต่างดาวอีกเนี่ย เอานิ้วบี้เลยบี้เลย <laughs> บี้เอาตัวสุดท้ายอยู่นี่ดิ โอ้โห ชักโครกเนี่ยมึงใช้มากี่พันปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ยุคกรุงสุโขทัยหรือไงโอ้แล้วกูต้องไปที่ไหนเนี่ยเพราะเขาเข้ามาที่นี่ได้อย่างไร อะ ลูกค้ารายใหม่มาแล้วสวัสดีครับคุณลูกค้าอุ้ยเดินซอกใหม่อย่างนี้ต้องไม่มีโค้กใช่ไหม ต้องไม่มีโค้กแล้วล่ะระดับนี้ <laughs> มึงเดินมาตรงเนี้ยเฮ้ยอาจจะเป็นขนมชิ้นใหม่ใช่ไหมลูกค้ามาเดากันดีกว่าทุกคน
The gas here is so cheap.
<laughs> กูว่าแล้ว เช็คบินนะครับโอเคครับผม
Thanks.
แล้วกูต้องทำยังไงต่อเฮ้ยทำไมมีตุ๊กตาหมีตรงนี้วะ กดไม่ได้ด้วย กูต้องทำอะไรต่อครับพี่ I need to take out เอาขยะใช่ไหม อะไร ฉันต้องเอาขยะออกดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานของฉันไม่ได้ทำก่อนหน้านี้ เอาตรงนู้น <laughs> กูนห้องนี้ ขยะขยะ <laughs> เช็คแป๊บกูเช็ค <laughs> เช็คทุกมุม แฮะอยู่นี่หรือเปล่าไม่อยู่นะไม่อยู่นะเฮ้ยอยู่ข้างหลังเอ้ย ไอ้ ไอ้ สเลดเต็มคอแล้วเนี่ยแน่มุกอยู่ข้างหลังหรือเปล่าไม่ได้ไอเกณฑ์หรอกนะไม่ได้เกณฑ์หรอกนะ หรือว่าอยู่หน้าประตูตรงนี้วะ ทิ้งขยะในถังขยะด้านนอกใน3 2เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ อะไรเขียวๆตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นป่ะ เห็นป่ะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู อุ้ยอะไรวะ อะไรวะต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆเลยมันจะเล่นมุกอยู่ข้างหลังยังไงล่ะใช่ไหมกูอยู่อะหลังถังขยะต่างหากล่ะ เฮ้ยแต่ถ้าเราแอบอยู่ทางหลังถังขยะเราจะไม่ได้ปกคลิปนะต้องกด E มาทิ้งถังขยะแล้วโดน jump scare เฮ้ย ดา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 รีบเข้าบ้าน ตรวจสอบเสียงภายนอก <laughs> มึงบ้าหรือเปล่าทำไมต้องไปตรวจสอบแล้ว มึงอยู่ในร้านนี่ดีๆ เสียงมันไม่น่าให้เขาเดินเข้าไปใกล้เลย มันก็มืดมาก อุ้ย นั่นมัน UFO กันนี่นะ UFO กันนี่นะ <laughs> ไม่กระสมเขากูเกลียดการหักมุมกล้องอย่างนี้ เอา เดี๋ยวครับ ผมมาช่วยเหลือคนนะครับ ไม่ทราบว่ามีเทคโนโลยีเอเลี่ยนเลยหรือเปล่าเอาปืนเลเซอร์มาดิกูอยากได้ปืนเลเซอร์ โอ้นี่อะไรเนี่ยน้ำเขียวๆเต็มไปหมดเลย อ่ะกูมาถึงตรงนี้นะให้กูทำอะไรอ่ะเฮ้ย สวัสดีครับพี่ว้ายโอ้ยมันวิ่ง เฮ้ย อย่านะอย่าไม่เตะ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วว้าว อุ้ยมึงชนต้นไม้ดิโอ้ยเชี่ยไม่โง่ด้วย AI ไม่โง่ เดินเข้าโอ้ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไม่ต้องมึงไม่ต้องดนตรีแบบ ลึกเหลือมลึกเหลือมอะไรลึกเหลือม ดนตรีแบบลึกเหลือมลึกเหลิมดิเหี้ย เดินกลับมาภายในโอเค ผมมาอยู่ตรงนี้ละ นี่มึงยังมีหน้ามาทำงานแบบปกติอีกเหรอ เป็นกูขับรถกลับบ้านละ กูไม่อยู่แล้วนะ เอา กูมาผิดที่หรือที่จริงหัวหน้าเราคือมนุษย์ต่างดาวกันนะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นการหักมุมที่แบบ สุดๆไปเลยอ่ะ Who is that นี่คือใครนะ ไม่มีเสียงตอบรับ ฮัลโหล you should have just listen คุณควรจะฟัง เชี่ยกูลืมไปว่า ห้ามออกไปข้างนอกป้าตอนนั้นที่มันเตือนน่ะ คุณหมายถึงอะไรคุณออกไปข้างนอกคุณได้เห็นพวกเขาแล้วเอ้ากูลืมไอ้เชี่ยตอนนั้นที่มันเตือนบอกว่าอย่าออกไปรัฐบาลต้องกำลังต้องการพูดคุยกับคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่าเชื่อฟังพวกเขา แต่เมื่อกี้ผมแค่ไปทิ้งขยะเอง ผมแค่ไปทิ้งขยะแล้วก็ต่อมเสือกมันทำงานนะครับ พวกเขาอย่าให้คนเฮ้ย อะไรอภัยอะไรเมื่อกี้อภัยอะไร อะไรให้กูทำอะไรให้กูทำอะไรกูถือไม้กวาดได้ไหม Your power เปิดไฟกลับด้านนอก ใช่ไฟดับ กูว่าเอเลี่ยนมันเล่นกูละมันเล่นกูละ ต้องซ่อมแซม ระหว่างที่กด E ไอ้เหี้ยกดค้างไม่ได้เลยกดตรงนี้แล้วกัน <laughs> ระแวงระแวง เค ไฟกูกลับมาละไฟกูกลับมาละ เฮ้ยแม่งวางไปตรงนี้อีกแล้วไอ้เหี้ย เอ้าแล้วก็หายตัว แล้วก็หายตัวไปอยู่ในร้าน เอ้าไม่อยู่เหรอ หรืออยู่ในห้องนี้ เอาเป็นโทรศัพท์มาพอดีเลย ต้องมารับโทรศัพท์สินะ พวกเขาโทรกลับหรือไม่โอเค รับ ฮัลโหล นี่เจ้าหน้าที่อันเลนอุ้ยเจ้าหน้าที่ของคนของรัฐบาลแน่ๆ ครับสวัสดีครับเราสังเกตเห็นกิจกรรมแปลกๆที่รายงานเกิดขึ้นที่สถานีบริเวณ บริการน้ำมันบริเวณอะไรที่อะไรนะมีรายงานว่า UFO flying around มี UFO บิน อยู่แถวๆนั้นอยู่บนท้องฟ้า อะไรประมาณเนี้ย <laughs> มีใครรู้บ้างไหม โอ้ยเอเลี่ยนอันเลนมีใครรู้บ้างไหม <coughs> ไม่มีครับคุณเห็นอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมบอกความจริงมา ในความจริงอะไรในความจริง ผมเห็น ผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> ผมเห็นผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> คุณ เฮ้ยเสียงเครียดอะไรอ่ะเอาจะมากดตรงนี้กูว่าไม่พูดต่อที บอกเจ้าที่ว่าคุณไม่เห็นอะไร เอาบอกว่า ไม่เห็นแล้วกันนะบอกว่าปฏิเสธผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะผมถ้าเกิดเราบอกไปอาจจะโดนเค้นอะไรออกมาแล้วก็โดนจับแบบเอาผ้าคลุมหัวแล้วโดนดึงเข้าสอบสวนแน่นอนบอกไปว่า ไม่เห็นแล้วกัน เอเลี่ยนเหรอ ก็ไม่นี่ไม่เห็นอะไรเลยตาบอดชั่วขณะครับไม่เห็นเอาเลยเอาละลืมว่าการโทรทั้งหมดนี้เคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม อ้าว เฮ้ย มีบท2ด้วย เล่นดีไหมนะ เอาเป็นว่าเราลงบท1ก่อน คลิปหน้าเขาเป็นบท2โอเคป่ะ โอเคนะ กดไลค์เพื่อโอเค โอเคนะ แล้วมุมกล้องมันจะสลับไปอีกนานไหมเนี่ย โอเค ในรอบนี้ผมจะบอกความจริงให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับรู้นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ยมันนานจัง <laughs> กว่าจะบอก โอ้ย คิด โอเค ฉันจะบอกความจริงทั้งหมด yes ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันเห็นมากจริงๆ ฉันเห็นทุกอย่างคงงี้มั้ง โอเค We will be there soon เราจะไปถึงที่นั่นในไม่ช้า เราต้องการถามถึงคุณทุกอย่าง อุ้ย โอ้ แล้วฉากจบก็เป็นอย่างนี้เหรอ อู้ การสิ้นสุด2จบแบบไม่สวย ตัวแทนต้องการกำจัดร่องรอยใดๆของเหตุการณ์นี้ที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งหมายถึงการลบหน่วยความจำของคุณ ว้าว ฉันจะโดนนั่งช็อตเก้าอี้ไฟฟ้าแล้วก็โดนช็อตหัวใช่ไหม เอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขออนุญาตตัดจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นบทที่2ของเกมนี้หรืออาจจะเป็นเกมอื่นก็ได้นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า